ได้แนวกินก็สิมาส่งเอื้อยมาส่งพี่สาวพุ่น
มาเด้อโอ้
กินข้าวไปยายสาผุ่นพอพ่อเขาพอดี พอพ่อเขาพอดีพี่น้องอืม
มันยังไม่กินนะ
นั่งผุ่นกำลังนั่งกินข้าวสองตายายกินข้าวตากแดดที่พี่น้องมื้อนี้อากาศมันเย็น
อากาศเย็นค่ะตากแดดมาเด้อ
พุ่น ได้อ้อมกระดูกหมูมาส่งเล่าพุ่นคุณนายบัวสา
อืมหนึ่งปลามากินข้าวกินข้าว
พุ่นน่ะเออพุ่น
พี่น้องกินข้าว
มีแนวกินกับแบ่งปันกันนะ
มาเด้ อออมหมู
อันนี้พี่อ้ายนี่
<laughs> พูดแล้วรอแขวบ่มี
พอใหญ่สุดผู้ล่อๆนี่ล่ะ
แขวบ่มีแล้ว
ไม่เห็นหน้าจนนี่ล่ะ
ไอ้หนุ่มหน้าปัง
ตะกี้ขับรถยงเตะเป็นไอ้นุ่มหน้าปังไปแล้วพุ่นพุ่นผ้าขาวแล้ว
ไอ้หนุ่มหน้าปัง
พุ่น พุ่นเอ้ยกับเขาแล้วพุ่น
อืมมาเด้อ
เอาจำพุ่นนะเอ
หนึ่งปลาห้นึ่งผัก
ยพุ่นพุ่นแสบคักแสบคัก
ดอกบะเงี้ยวเคยได้กินบ่พี่น้องหมูเจ้าให้บ้าง
ใส่ดอกบักงิ้วโชว์เบิ้งดอกบักงิ้ว
นั่นเด้ อืมเคยได้กินบ่
ใส่โชว์โชว์เบิ้งดอกบักงิ้วเนี่ยดอกบักงิ้วเอออาหารสมัยโบราณเคยได้กินบ่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะเอ้ย
เคยกินบ่นี่ อืม สมัยหาสิบปีที่แล้ว
พุ่นนะ แสบหนึ่งปลาสองเท่า
ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวกับไข่ต้ม
พุ่นเอ้
กับบ่อืดอือเด้อมีแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ย พุ่นเฮ้ยพุ่น
ไข่ต้มไข่ต้ม
ข้างๆเราก็เป็นแมวเด้เราเลี้ยงแมวพุ่น นอนถ่ากิน
<laughs> แมวถ่ากิน
แมวถ่ากิน <laughs> สองตายายกินแล้วก่อนแมวจังสิกินน้ำก้น
แมวถ่ากินแมวข่อยมี
ไปจรมาเรื่อย
อืมแมวถอนมาแล้ว
หนีไปเรื่อยแล้วก็จรมาเรื่อยแล้วว่ะ
หนีไปมาไป
อืม
จะโตเลยต้องเลี้ยงไว้
อืม กินแล้วก็สิออกไปสามเขา
อืมไปสวนมันนี้ไปสวน
โอ้ยเนาะ เอามื้อนี้สิไปสวนมื้อวานไปสามเขา
มันนี้ไปสวนมันไปหน้า
เต็มเราไปเขาหน้าปัง
ไก่สิใส่ปุ๋ยแล้ว
เขาสิใส่ปุ๋ยแล้วโอ
ไก่สิใส่ปุ๋ยอันรอบสุดท้ายแล้ว
้ยมันได้พี่น้องเอ้ย มันค่ะขนาดเจ็ดสิบกว่าแล้วได้สองเท่านี่
มันจังไหนกินได้อยู่
พุ่นนัง
<laughs> ถ้ากินบ่ได้สิเจ้าเอง <laughs> ทำเกียบ
เพิ่นเออเพิ่นว่าเฮ็ดพ่อบ่ให้จังแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดพ่อให้ร่างกายมันขยับ
เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงอืม
นี่พ่อใหญ่นี่เฮ็ดนี่พ่อใหญ่นี่เฮ็ดคักนี่กินข้าวก็แซ่บกินข้าวแซ่บบ่พะตาสุด
อืม
แซ่บแต่ว่าแขวบ่ใครมีเห็นบ่
หวังง่ายแซ่บ
แขวบ่ใครมียำแขวไปบ้านเก่าหมดแล้วเอ้ยพุ่น
เดี๋ยวไปบ้านเก้าเบิดแล้ว อืม
อืม
เฮ็ดตัวพี่น้อง
ตัวเนาะ
ดูดูเด้อจังสิบ่ได้เป็นหนี้ธกส
โอ้ <laughs> สำคัญ
เออสำคัญเด้ออย่าไปเป็นหนี้เพิ่น
ดูดู เออ
มีอันไหนกินอันนั้น
เออนั่น คืออยู่นั่น
อืม
ไปหาเป็นหนี้เป็นสินบ่
จะไปเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นมันนอนบ่หลับเด้
เออแม่นบ่ล่ะบ่เป็นหนี้ <laughs> นอนหลับดีบ่
เพิ่นสิมาถามเอาดอกเบี้ยเฮา
เออ พุ่นจำ
มีหากินหามีเสียกินเสีย
พุ่นถ้วยแก้วบักกอกแล้วพุ่น
อืม
พุ่นถ้วยแก้วบักกอกแล้วพี่น้องเอ
มันตัวปลาพี่
้ ยพุ่นโตปลาตะเพียนปลาตะเพียนแม่ไข่ สุดยอดแล้วอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะอาหารบ้านเฮา
แม่น กรุงเทพกินแต่จะทอดจะผัด
เออมีแต่ไขมัน
ไขมันก็คืน
อืม
อืม มาอยู่บ้านเฮามาอยู่อวกาศเป็นตัวเฒ่าแล้วต้องฮู้จักกลับบ้านเกิด
นั่น
อืม
สำนึกรับการเกิดแล้วว่ะอืม
อืม เฮาเกิดหม่องใดเฮามาบ่อนหันละ เกิดบ่อนใดตายบ่อนหันพี่น้อง
คุณ พี่น้อง <laughs> เป็นตาแสบบ่พี่น้อง
<laughs> อย่าไปตายบ่อนอื่นเด้อ
เป็นพี่น้องเป็นตาแสบบ่พี่น้องเบิ่งเรากินเอ
อืม้แซ่บคัก
ยผ้าขาวแล้ว แบบคักแบบคักเทิงไหลแมงมันไปพร้อมนี่อยู่กลางแจ้งเนาะ <laughs> มือตำกันก็มีเอา เอาแสบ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 ยายสาเอาไปก่อนจ้าจ้า
แซ่บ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 อืม